เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครเข้ามาเปิดตู้เซฟกูวะเนี่ย มาวิน มาวิน เฮ้ยเร็วๆหน่อย เฮ้ย นี่ เอ็งเห็นใครเข้ามาในห้องทำงานฉันหรือเปล่าฮะดูดิเนี่ย ตู้เซฟถูกเปิดเอกสารเงินทองอะไรของฉันหายไปไหนหมดเลย เอา กูถามมึงนะ ใครมันจะรู้รหัสกูวะ หรือว่าไอ้เคน ไอ้ไอ้เคน
เสียหายนี่อยู่เหรอ จะโทรหาใคร
ก็โทรหาไอ้เคนเนี่ยถามมาดิว่ามาเปิดตู้เซฟฉันหรือเปล่า
ไอ้เคนไม่ได้เป็นคนเปิดหรอกฉันต่างหากที่เป็นคนเอาไป
นี่มึง มึงเป็นอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะ
ถูกจับและเสีย
ฮัลโหล
คุณเคน ไอ้มาวินมันสาย
ฮะ อะไรนะ กูว่าแล้ว เจ็ดจอด
มีอะไรหรือเปล่าครับนาย
ไอ้มาวิน มันเป็นสายกับตำรวจ
นายใหญ่อยู่กับมัน กลับไปช่วยนายใหญ่ก่อนไหมครับ
เดี๋ยวก่อน ไปโรงพักก่อน
ครับ
เอาเป็นว่าหลักฐานที่ฉันมี ที่อยู่ตรงนี้ กับหลักฐานที่อยู่กับผู้การวิชัย มันทำให้แกไม่รอด และติดคุกหัวโตไปจนตายแน่
มึงยังเป็นตำรวจอยู่ใช่ไหม
อย่าช้าเสีย ไป ติดคุกหัวโตนะ เร็ว วางปืนลง
แคน มึงนี่มันสุดยอดจริงๆนะ ยอมลงทุนเป็นขี้ข้ากู กะว่าตายในหน้าที่ และจะได้เลื่อนยศ ที่หน้างานศพมึงอย่างนั้นเหรอ
กูบอกให้วางปืนลง ทำไมอย่างนั้น พ่อมึงเจ็บตัวแน่
มึงคิดว่ามึงสั่งกูได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ